สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ตักบาตรเทโวนะคะ มาเอาบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า
ประจำปีสอง
พลังสิริอายุจวันโนจะโพ วุเทียจยสวาตตวาสาจะอา จะเทียวตินาเทียภวานตุเตภวตุสัพพมัง ราคานัตุสัพพเทวตาสังฆพุทธ นุภาเวนะตถาโต ทีภวานตุเตภวตุสัพ พลังราคานัตุสัพพเทวตาสัมภธรรมานุภา นะตถาโต ทีภวานตุเตภวตุสัพ พลังราคานัตุสัพพเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนะตถา
ครับวันนี้ปีนี้กองยาวนะครับมาจากบ้านหนองหอนนะครับวันนี้ทีมงานนะครับขอบคุณทีมงานของบ้านเราทุก กลุ่มเยาวชนนะเมื่อก่อนเป็นเยาวชนตรงนี้เป็น เป็นหนุ่มๆแล้วนะครับขอบคุณทีมงานจากพี่น้อง ทีมงานที่มหาชาตินะครับจากวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนะครับมีนำ น้ำมานะก็ขอเชิญมาแจ้งความประสงค์ได้เลยมาแล้วครับอีกหนึ่งคอนวอยนะครับอีกหนึ่งรถนะครับอ่านะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ลูกหลานเยาวชนหลังจากเสร็จ เวลาทำนาทำไร่เราก็ไปทำกันเรามีงานบุญมีทานเราก็มาช่วยกันนะครับขอบคุณทีมงานจากหมู่เจ็ดนะครับบ้านโป่งสุริยานะครับทีมงานหมู่หกนะครับบ้านโป่งแดงของเรานะครับขอบคุณทีมงานหมู่หก โป่งบูรพานะครับสามโป่งขอบคุณพี่น้องทางบ้านน้ำชานะครับขอบคุณทางผู้ใหญ่บ้านน้ำชานะครับผู้ใหญ่สุภชัยเราสุขเลิศนะครับขอบคุณทางพี่น้อง หมู่สองนะผู้ใหญ่เป้นะครับหมู่สามหมู่ สี่นะครับผู้ใหญ่สุวรรณใจสุนเนินนะครับหมู่ห้ากำนันวิทยาเพชรเรืองประทีปนะครับหมู่หกผู้ใหญ่ชนทิชาศรีเดชาพัฒน์นะครับหมู่เจ็ดผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่พัชราหันษานะครับจากหมู่เจ็ดนะครับบ้านโป่งแดงทั้งสามหมู่บ้านนะครับนะครับวันนี้นะครับขอบคุณท่านนายอำเภอขามทะเลสอนะครับขอบคุณท่านสจสุพัฒ ตามากมัวนะครับและขอบคุณหน่วยงานราชการ ทุกหน่วยงานในเขตอำเภอขามทะเลสอของเรานะครับที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับมาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับมีขอบคุณมากๆก็คือทีมงานนะครับทีมงานที่เหนียวแน่นนะครับขอบคุณทีมงานที่เหนียวแน่นของทางบ้านโป่งแดงของเราทั้งสามหมู่นะครับขอบคุณทีมงานที่เหนียวแน่นนะครับของบ้านโป่งแดงของเราทั้งสามหมู่นะครับวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่ที่สวยสดงดงาม ครับหาดูหาดูได้ยากนะครับที่เราจะมีความสามัคคีกันแบบนี้นะครับไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับนางฟ้านะครับหรือ รถนำหน้านะครับค่อยๆเดินนะครับเราเก็บบรรยากาศซึมซับบรรยากาศนี้ไปนานๆนะครับเก็บซึมซับบรรยากาศสิ่งเหล่านี้ไปนานๆนะครับเพื่อเป็น บุญของสายตานะครับ เป็นบุญของสายตาของเรานะครับที่ได้เรามาร่วมทำบุญในวันนี้ นะครับวันนี้ก็เป็นเป็นวันดีๆนะครับที่เราได้มาร่วมทำบุญกันนะครับครับขอบคุณวันนี้ได้พบปะพี่น้อง รุ่นพี่รุ่นน้องหลายคน ครับวันนี้เป็นภาพที่สวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับเรามาได้ร่วมทำบุญกันนะครับเป็นเป็นบรรยากาศที่เรารอมาหนึ่งปีนะครับหนึ่งปี สวัสดีครับ มีน้องสาวจากน้ำทานะครับผม โอ้ เกษตรโจ้บอกเตี้ยตัวใหญ่ ครับขอบคุณครับพี่น้องจากหน่วยงานราชการนะครับหลายๆหน่วยงานตรงนี้นะครับเอ่อตรงนี้ก็มีจาก วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับพี่น้องขอเชิญมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับหรือพี่น้องมีความประสงค์อยากร่วมทำอาหารนะครับมาร่วมเลี้ยงดูพี่น้องก็แจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับคณะทีมงานจะได้เตรียมสถานที่นะครับไว้รองรับพี่น้องนะครับในวันกฐินปีนี้นะครับส่วนเทศมหาชาตินะครับ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับโดยเฉพาะปู่ย่าตายายผู้สูงอายุทุกท่านนะครับให้กำลังใจลูกหลานมาตลอดนะครับบางทีบางครั้งอาจจะมีเรื่อง กระทบกระทั่งกันบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาการทำงานของคนในหมู่มากนะครับเราก็ต้องหนักแน่นไว้นะครับ พูดคุยกันนะครับทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ดีนะครับการทำงานของคนหมู่มากนะครับมันก็จะมีปัญหาบ้างเล็ก เป็นบางส่วนบางอย่างนะครับฉะนั้นเราก็ให้มันผ่านไปด้วยดีนะครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็
จ้าโชคดี
ตัดมันทิ้งไปนะครับ เก็บเอาสิ่งดีๆของเราไว้นะครับเก็บเอาสิ่งดีๆนะครับสิ่งไหนไม่ดีก็อย่าไปเก็บมันไว้นะครับสิ่งไหนดีๆเราก็เก็บเอาไว้เราจะมีความสุขนะครับนะครับก็มีอะไรก็คุยกันรักกันไว้นะครับ
ไปกันแล้วนี่ไปหนองม่วงต่อ
ตามที่มีส่วนด้านด้านหน้าโบสถ์นะครับก็มี
ไปหนองม่วง ไปแล้ว รอดเออ
อาหารนะครับอาหารดีๆนะครับจากบ้านน้ำทานะครับ
ไปหนองม่วง ไปได้บุญเยอะๆได้
มาจำหน่ายนะครับก็มี
เบอร์อาชีพเลยเนาะจ้า
เป็นปลาต้มเค็มนะครับมีขนมข้าวเกรียบส่วนด้านหน้าประตูก็มีกับข้าวนะครับประตูทางออกประตูหนึ่งนะครับ
ดูให้บ้างเด้อ ไปโชคดีโชคดีไปนี่ไปหนองม่วงกันต่อจ้า
วันนี้รับแจ้งจากคณะกรรมการ ทำดอกไม้เมื่อวานเป็นบ้านชื่นใจนะครับได้ สามพัน นะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ได้ร่วมทำบุญนะครับในการจำหน่ายในการทำบุญดอกไม้ธูปเทียนวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่คนสวย
จึงได้เงินเพียง สามพัน นะครับ สามพัน กว่าบาทด้วยกันนะครับเอ่อถือว่าเราได้ทำบุญด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ ร่วมนะครับ ก็เริ่มเวลาประมาณสักเที่ยงนะครับเที่ยงนะครับนะครับส่วนวัดพระนมวันนี้ครับพี่น้องขนาดทางฝั่งฝั่งน้องสวนไอ้ฝั่งนะในวันนี้นะครับขอบคุณนางสาววรวีนันนะครับขอบคุณสามเบสนะครับขอบคุณครับ
เสียแล้วทำอะไรล่ะ เกษียณแล้วทำอะไร
ครับวันนี้ทางนี้ก็ได้มาแจ้งว่าดอกไม้ธูปเทียนสามพัน
เอาไปเรื่อยๆ
สามร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับก็ถือว่าร่วมทำบุญด้วยกันนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
เอาทำมันก็เหนื่อยดิทำงานก็เหนื่อยแต่ว่า มันดีกว่าอยู่เฉยๆ
ได้เพียงสามร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับนะครับที่มา จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะครับของทางวัดโป่งบูรพารามของเมื่อวาน ถวายหลวงพ่อทองคำทั้งหมดแล้วก็ให้เขาไปลากนะครับเป็นค่าน้ำค่าปุ๋ยค่ายาและเขาก็ช่วยเรามาด้วยนะครับนะครับขอบคุณท่านรองการบริหารส่วนตำบลโป่งแดงด้วยนะครับโดยการนำของนายกสุภดลศรีโภภานะครับท่านรองทั้งสองท่านนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยการศึกษานะครับเจ้าหน้าที่กองคลังนะครับ